พ่อแม่พี่น้องแม่กับเจ้า เพราะว่า ตระกูลชินวัตรเป็นหนี้พ่อแม่พี่น้องเจ้า เราจะเดินไปด้วยกันเราจะแก้ปัญหาด้วยกันได้กับเจ้า อันพ่อแม่พี่น้องเจ้ามาต้องห่วงเนอะนโยบายที่สมัยก่อนไอ้ทักษิณเคยทำไว้ เราจะสานต่อนโยบายดีกับเจ้า ออท็อปเอากอ30 บาทที่รักษาทุกโรคนะเจ้าเอากอเจ้า ใครจ้างกิโลก็มาเอาแล้วเนาะ
เอา
แล้วก็ราคาข้าวประกันไปก็ตกราคาก็ตกมาได้แต่เขาเอารับจำนำข้าวกลับมาดีกับเจ้า
ดี
กองทุนหมู่บ้านนะเอากับเจ้า
เอา
เพิ่มไปเลยเนาะล้านหนึ่งเป็น2 ล้านบาทเลยเนาะ
เจ้า
แล้วบางคนไปบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาของเก่าที่เคยได้จะยกเลิกเลยบัตรจริงนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้า ไอ้อย่างที่เป็นผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องไอ้อย่างที่ทำดีอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยจะคงไว้ทั้งหมดเลยเจ้ามีแต่จะดีขึ้นเจ้า ที่เขาบอกว่ายกเลิกเบี้ยอสมนะปัดแต่นะเจ้าเบี้ยอสมยังอยู่เจ้า ผู้สูงอายุก็เหมือนบัดใจเหมือนเดิมนะดีกว่าเดิมเจ้า แต่ในนี้ไทยบอกมีผู้สูงอายุเนาะ มีแต่วัยรุ่นไง เบี้ยผู้สูงอายุที่พ่อแม่พี่น้องที่อายุ60 ปีขึ้นไปเปลี่ยนเป็น600 บาทดีกะเจ้า70อายุ70 ปีก็700 บาทเนาะ80 ปีก็800 บาทดีกะเจ้า แล้ว90 ปีเหรอ 1,000 ไปเลย ทุกอย่างนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้า หลัง 19 กันยาปฏิวัติ 19 กันยาที่ผ่านมานั้นเราจะเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อเกิดความยุติธรรมกับทุกคนเจ้า